โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมมันด้วยนะครับอยู่กับผมนายรู้ว่าจุดเกม Minecraft Pocket Edition ของ 0.1.0 Beta 13 นั่นเองครับผมเพิ่งไปกดอัปเดตมาเมื่อกี้นี่เองครับ Beta 13 Beta 13 ครับ โอเคครับเราจะมาเล่นกันต่อเลยครับจะเอาชีวิตรอดใน นี้ก็ต่อครับโอเค หนึ่งนะครับ ทำไมมันมืดเร็วจังวะ โอเคครับเราจะเข้าอยู่ในนี้ครับจะออกไปข้างนอกสักหน่อยแม่งมืดชิบหายเลย โอเคเรามาเผาเตาก่อนเผาเตาบ้านป้าเผา อะไรวะเผาเนื้อโอเคเผาเนื้อครับโอ้โหจังหวะนี้เผาเนื้อก่อนเลยครับ เอาถ่านใส่เข้าไปครับ จะได้สเต็กมาครับ โอเคครับโอเค มาทางนี้มันมืดจังวะ ปักทอดไว้สักหนึ่งอันเสียงดังเกินไปวะ เสียงแบบ เสียงก่อน โอเคครับ ประมาณเท่านี้พอได้ โอเคคราวนี้ ครับ สเต็ก โอเคสเต็ก กดอะไรเนี่ย โอเคเลยครับ ข้างนอกมันไม่โอเคครับโหซอมบี้โอ้ซอมบี้ครับ สวัสดีท่านผู้นำซอมบี้ครับมาจากไหน ค้าง ตายซะตายเฮ้ยชุบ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 โอ้โหสุดยอดเลยปูแม่ง ขึ้นไปดูได้เลี้ยงซอมบี้มาทำส้นตีนเลยไม่รู้กินแล้วก็ติดพิษ ถ้าได้แครอทนี้มาปลูกเลยดีกว่าครับโอเคครับเราจะเฝ้าทางนี้ใครมาเล่นน้ำข้างบนวะ creeper เย็ดเค what the fuck fucking dead wall เลยเฮ้ย อย่ามาทางนี้นะ creeper ครับ ผมขอร้องแหละ ปิดไว้ก่อนเลยกู ปิดไว้ก่อนแหละ โอ้โห เฮ้ยอะไร มันได้ยินเสียง creeper โอเคอย่างนี้มีปิด โอเคครับโอเค ปิดเลยปิดโอเคปิดแล้ว โอเคครับโอเค เฮ้ย creeper อย่านะอย่ามาทางนี้นะเดี๋ยวบ้านกูวุ้บไม่ใช่บ้านละมันป้อมปราการ โอเคครับ เดี๋ยวเอา ทางนี้แม่งเลย จะได้ขึ้นไปง่ายๆสักทีโอเค เนื้อเผาเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีเหล็กครับโอ้โหจดมากๆเลยกูไปชึบ เอา กดผิดอีก กินเนื้อก่อนครับอุ้ยกินเนื้อก่อน กินสเต็กก่อน โอเค เอาละครับก็มาดูทางนี้กันเลยดีกว่า ตกอีกอะไอเวนนี่โอ้ ขึ้นมาบน ไม่ชิบมีใครหรือเปล่า เอาละครับก็มาช่องทางนี้ กันดูนะครับ อาจจะมีอะไรก็เป็นไปได้ทุย ไม่ใช่มาหาไม่ใช่ คนรวดผีซะหน่อยสัน โอ้ โอเคครับ เมื่อไหร่โอ้ skeleton โอ้ลบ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 ใจเย็นพวก เราคุยกันไม่ได้นะนายเราคุยกันได้นะหวัดดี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  เฮ้ยแมงมุมชิบหายเวรกรรมโอ้ยตึ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บนี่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 ลงท่อเลยกูเฮ้ย เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ อย่าเด็ดขาดโอ้โหเหี้ยเกือบไปแล้ว โอ้โห ตายไปซะแมงมุมจ๋าโอ้โห แม่งกูตกใจหมดเลย กูเกลียดแมงมุมที่สุดเลยบอกให้เกลียดที่สุดในโลก อ้าว skeleton ไปไหนวะอ้าว เฮ้ยหมู อ้าว skeleton เอาอีกข้างล่างกูนี้ เฮ้ย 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 เฮ้ยทางนั้นนี่เอง ปึ๊บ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 โอ้โห เกือบโดนยิงเฮ้ย มันก็ยังอยู่ทางนั้นเหมือนเดิมด้วยว่ะ เฮ้ยเราขอร้องละนายนายนาย อ้าวไม่มีกระดูกให้คุณด้วย จริงๆเลย โอเคครับทำอันนี้มาทำมะเขืออะไรไม่รู้ เราจะทำเตียงมากเลยทำเตียง เตียงไม่ใช่เตรียม แมงมุมโอ้ ได้พอดีเลยครับจังหวะนี้ ได้เตียงเลยครับ หรือเปล่า ได้เตียงเลยเอามาเราได้เตียงแล้วครับ เอาเฮ้ยทำไมขาไม่ได้วะ อ้าวเฮ้ย โอเคทำไมกดตั้งนานไม่ได้ อ้าวเฮ้ย ทำไมมีแค่สอง เอ้า อะไรวะ กูงงอะเนี่ยอะไรของมึง เฮ้ย เป็นกรรมเป็นกรรม ไอ้เหี้ยกูงงจะตายหาแล้ว แต่เราได้แค่มาสองอันนี้ครับจังหวะนี้ เอา ดาบกูเลยเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ตกใจมาเลยเฮ้ยไปที่อื่นหรอกนายไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นครับนายสู้เราไม่ได้หรอกนายโอเคครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมันไม่ค่อยมีอะไรมีสาระสักเท่าไหร่ เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยจะออกไปหาแกะ เรามาทำเตียงนอนแล้วก็นอนกันเลยดีครับ เฮ้ยที what the heck ขอให้เช้าที่สุดอยากได้เตียงนอนมากเลยตอนนี้ มีแค่สองอันขนแกะ ยังทำไม่ได้ โต๊ะคราฟล่ะ ลืมทำโต๊ะคราฟ โอเคโต๊ะคราฟมันอยู่ข้างล่างครับป่ะวะเนาะ โอเคครับ เจอตัวคามแล้ว กูจะทำอะไรดีวะเนี่ย โอ้ไม่ต้องทำดีกว่า กูงงงหมดแล้ว รอเช้าอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ โอเคครับ รอเช้าดีกว่าครับ รู้สึกว่ามันจะเช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วครับ เช้าบ้านป้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 อย่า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  Enderman ครับ น่ากลัวสุดๆครับ บอกให้เวลามันปล่อยเสียง ฮืมฮืมกูนี่ตกใจหมดเลย เอาละครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ เราสู้มันไม่ไหวแน่นอนครับ ทำไมไม่ชอบมาทางนี้กันวะ กูนี่ มันวับไปไหนวับไปมานะโอ้โห ทางนี้หนึ่งดิ โอ้แม่ง น่ากลัวสุดๆครับ อย่าไปสู้กับมันครับ ถ้าเจออย่าห้ามมองหน้ามันดีค่ะ เฮ้ย มันยังอยู่เปล่าหรือเปล่า มันยังอยู่หรือเปล่า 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 ไปแล้วมั้ง โอเคครับ มันไปแล้วเปล่า มันยังอยู่หรือเปล่า โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เอาเช้าแล้วครับ ดีใจสุดๆ หยุดไม่อยู่จริงๆ ไปหาขนแกะมาทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่ เตียงนอน โอเค หวัดดีซอมบี้พวกนางโง่ ไงครับ เราต้องการ อ๋อเราต้องการใยแมงมุมครับ เฮ้ย creeper อย่า โอ้อย่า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  creeper creeper ไปไกลตีนนะ บอกให้ทำไมตอนเช้า โอ้โห หมด โอ้โหเจอตัวข้างหลังกู What the heck What the heck What the heck ทำไม creeper ไม่ชอบตามกูว่าอยากรู้ โอ้โห Enderman ก็มา โอ้โห โอ้มันว้าไปตัวนี้วะ เดี๋ยวนะอะไรวะพี่ creeper ใจเย็นนะ creeper เราคุยกันได้นะ โอเค creeper อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนั้น อ่ะ กูตีมึงก็ได้มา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 นี่กูได้ มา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  เราคุยกันไม่ได้แล้วนะ creeper อุตส่าห์เป็นเพื่อนกันนะนะ โอ้ เอ๊ะสเกอร์ Enderman ไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นป่ะครับ มัน warp ไปไหนของมัน มันตกดิน โอ้ อะไรวะ จำได้มี creeper ตรงนี้ตัวนึง โอเค เราไปจากที่นี่ดีกว่า ไม่ต้องเอาของไปละ ที่นี่อันตรายโคตรๆโอเคครับ เจออะไรเนี่ย โอเคเลยครับ โอเค เฮ้ย ทำไม map มันเป็นอย่างนี้วะ มันเพิ่ง generate นี่เอง โอเคครับ มันไม่มีอะไรไร้สาระดีกว่า เราไปลงเหมืองหาอะไรดีกว่า โอเคครับ เอาเหมืองทางนี้ น่าเข้าจริงๆใครมันเป็นอย่างนี้วะ โอเคครับ เหมืองมันก็ต้องมืดดิเออเฮียแล้วกูไป พูดบ้านป้าอย่างนั้นเดี๋ยว โอเคครับไม่มีเหล็กเลยไม่มีเหล็กเลย ไม่มีเหล็กเลย โอเคขึ้นไปข้างบน มันไม่โอเคนะนี่วะ เอออ้าว ตีดิเออเอาเข้าแล้วโอ้โห อ้าวทางนี้ก็มีนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยชึบ ปุ๊บ โอ้ลึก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 ดีลึกดีชอบชอบชอบ ชอบลึกลึกครับโอ้ ทำท็อตมาหนึ่งอันโอ้หนึ่งอัน โอ้เฮีย ทำสติ๊กมา โอเค ทำท็อตเยอะๆครับ เราจะเป็นต้องใช้ท็อต เพื่อลงเหมือง โอเคเลยครับ รีบ ไปลากเราทางนี้ดีกว่า ต้องการเหล็กมากเลยตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหลาวาโอเคเดี๋ยว เหล็กโอ้โห สุดยอดทางนี้เลยที่มา เราต้องการถ่านหินด้วยครับเราต้องเอาถ่านหินไปด้วย เพื่อเราทอดเราหมดไงเราจะได้พึ่งถ่าน ไม้เราหมดเราก็จะไปตัดใต้ดินครับมันมีที่ไหน โอ้ ขุดไป ขุดไปครับจังหวะนี้ โอเคเลย ฟินเลยกูฟินเลยฟินแลนด์เลย เฮ้ยชึบ โอเคฟินเลย กูยิ่งฟินเลย ขุดกันเพลินเลยทีเดียวเชียว โอเค ลงไปล่างเลยครับ มันมีลาวาอยู่ไม่ใช่หรอเฮ้ย เฮ้ยชึบ ทองยิดเค พระเจ้า what the heck โอ้โห what the heck เลยกูแต่ไม่มีเหล็กโอ้โหสุดยอดไปเลยกูนี่ถึงกับนั่งอึ้งไปเลยทีเดียวเชียว โอเคเฮ้ยเจอเหล็กแล้ว โอเคเราเจอเหล็กครับ เราคุณเหล็กครับ ข้างเป็นไรปะวะไม่เป็นไม่เป็น โอเคคุณเลย โอ้เหล็กเยอะจริงๆเลย โอ้โห โอเคเลยครับ โอเค โอเค ยอดไปเลยจังหวะนี้ เอาละครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เราจะมาเอ้ยเดี๋ยว เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้โอ้โหเกือบไปแล้วจบคลิปเลยดีกว่า โอ้ทีนี้จบคลิปแล้วผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าที่ชอบกดไลค์ชอบมากกด Subscribe นี้นะครับสวัสดีครับ กด Subscribe กันด้วยนะ